ช่อง Studio X 90 ครับ วันนี้ก็เสนอตอน 6 เมนูอาหารที่คนกลัวแต่ก็ยังมีคนกิน อันดับหนึ่ง ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของชาวอีสาน ที่นิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลาย เนื้อวัวสดๆ คลุกเคล้าเครื่องปรุงรสชาติเข้มข้น ทานคู่กับผักสดเป็นอะไรที่เข้ากัน มีลักษณะคล้ายกับลาบ ทำจากเนื้อสัตว์ ปรุงรสจนอร่อยเลิศ ได้หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรไทยที่เข้ากับเนื้อได้อย่างลงตัวสุดๆ ก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าแซ่บอีหลีบ่อีหลีมาก ก้อยเนื้อได้รับความนิยมอย่างมากในแถบภาคอีสานของไทย เป็นยังไงครับ เห็นสีสันแบบเนี้ยน่ากินกันหรือเปล่า อันดับ2อ่อมน้องวัว หรือแกงอ่อมน้องวัวนั่นเอง ครับ น้องวัวนะครับ คือรกของวัวที่ตกลูก แล้วคนอีสานน่ะ ก็นำส่วนที่เป็นรกอ่ะมาประกอบอาหาร เป็นของกินหายากของชาวอีสาน แต่ถ้าเป็นคนกรุงล่ะก็เชื่อว่าน้อยคนนักน่ะที่จะเคยลิ้มลอง อาหารที่ว่านั่นก็คืออ่อมน้องวัว อ่อมน้องวัว คำว่าน้องวัวก็คือรกของวัวที่ได้มาจากการตกลูกของวัวนั่นเอง ถ้ารู้แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจกลัวกันนะครับ เพราะรสชาติมันอร่อยมากเลย สำหรับวิธีทำก็ง่ายมาก ขั้นตอนแรกก็คือนำน้องวัวมาล้างให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ต้มน้ำเดือดใส่ตะไคร้ แล้วนำน้องวัวมาต้ม พอน้องวัวสุกก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบยี่หร่า แค่นี้เราก็จะได้น้องวัวแล้วล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ หน้าตาน่ากินไหมล่ะ ขอบอกเลยว่า รสชาติอร่อยอย่างบอกใครเลย สรรพคุณโดยรวม น้องวัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเป็นยากำลัง ช่วยให้เจริญอาหาร บรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ขับลม สามารถบำรุงธาตุดินและธาตุลมในร่างกายได้อย่างดี เหมาะสำหรับคนสูงอายุ เป็นยังไงล่ะครับ เห็นแบบนี้น่ากินกันใช่ไหมล่ะ อันดับที่3ผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดกบก็จะเหมือนกับผัดเผ็ด ทั่วไป ที่ต่างจากผัดเผ็ดอย่างอื่นก็คือ ใช้เนื้อของกบ เป็นยังไงล่ะครับ สีสันดูน่ากินดีไหม บางคนนี่มองไกลๆนี่แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นกบ คิดว่าเป็นเนื้อไก่ แหม ไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่างๆก็หยิบเข้าปาก มารู้อีกทีก็ไม่ทันซะละว่าเป็นเนื้อกบ อันดับที่4ต้มปลาไหล ต้มปลาไหลก็เหมือน ต้มปกติโดยทั่วไป แต่ต่าง กันก็คือเนื้อที่ใช้จะเป็นเนื้อของปลาไหล ซึ่งปลาไหล จะเป็นปลาที่มีความยาว ตัวปลาไหลก็จะลื่น ถ้าจะจับทีนึงก็เล่นเอาเหนื่อยพอสมควร เพราะมันลื่นแล้วจับยากพอสมควร บางคนไม่กล้าจับเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ารูปร่างลักษณะเหมือนงู ยิ่งผู้หญิงเจอเนี่ยไม่เอาเด็ดขาด กลัวทุกคน ส่วนใหญ่ร้องไห้วิ่งหนี แต่พอเอามาทำเป็นอาหาร กลับพบว่ารสชาติ อร่อยไม่ต่างจากเนื้ออื่นๆเลย จากรูปภาพเพื่อนๆพอจะกล้ากินหรือเปล่า ถ้ากล้าไม่กล้าก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ อันดับ 5 ก้อยหอยนะครับ จากในรูปจะเป็นก้อยหอยปังนะครับ แต่ผมจะอธิบายรวมๆถึงก้อยหอยโดยทั่วไป ครับ ก้อยหอยที่เราเห็นกันนะครับ ไม่ใช่ก้อยหอยแครง ก้อยหอยลาย ก้อยหอยแมงภู่ หอยนางรมนะครับ แต่มันก็คือ ก้อยหอยเชอรี่นั่นเอง ซึ่งเรา มักจะพบเห็นก้อยหอยเชอรี่ตัวหอยมันมักจะอยู่ตามราวสะพาน มักจะออกไข่สีชมพูชมพู เหมือนตัวดูดน้ำ ซึ่งใครๆเห็นก็สยอง กันไปตามกัน แต่ผลลัพธ์กลับกลายมาเป็นว่าพอมันได้กลายมาเป็นอาหาร กลับให้รสชาติอร่อย มากเลย ต่างจากตอนรูปร่างที่มันเป็นสัตว์อยู่ อยากให้ทุกคนลองชิมดู เพราะว่ามันอร่อยมากเลย โดยเฉพาะถ้าเอามาก้อยดีๆ นี่ นึกว่ายำไก่แซ่บของ KFC เลยก็ว่าได้ ลำดับที่ 6 ก็มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะครับในวันนี้ นั่นก็คือลู่หมูนี่เอง แหม ผมนี่เห็นภาพนี้ก็น้ำลายไหลเลยนะครับ ครับ ลู่ก็เป็นอาหารดิบประเภทหนึ่งของภาคเหนือนะครับ ประเภทเดียวกับลาบจิ้นและซ่าจิ้นนะครับ ซึ่งก็ปรุงรสอย่างเดียวกัน การทำลู่ก็มักจะใช้เลือดสดๆ และเนื้อสดๆของหมู ส่วนลู่เพี้ยนั้นจะใช้น้ำเพี้ยกากอาหารที่ค้างในลำไส้ของหมูหรือควาย โดยน้ำเพี้ยสดๆหรือต้มก่อนก็ได้ แทนน้ำเลือดเรียกว่าลู่เพี้ย ส่วนมากลู่เพี้ยจะใช้เนื้อวัว เนื้อควายในการทำ เคล็ดลับในการเลือกส่วนผสม เลือดที่นิยมใช้เป็นเลือดในโครง คือเลือดของหมูที่ตกโครงอยู่ตอนชำแหละ ที่โพรงอก ซึ่งถือว่าเป็นเลือดที่สะอาดและสดรสชาติเยี่ยม ก็มักจะนิยมรับประทานคู่กับมันแพ เพื่อความอร่อยและได้รสชาติที่ดี ส่วนผักเครื่องเคียงนั้น ส่วนควรจะมีใบตะไคร้ที่คั้นเลือดตอนแรกมาทอดจนกรอบ ถึงจะครบสูตร และใบเล็บคุด ถั่วฝักยาวแตงกวาและกะหล่ำปี เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินไหม 6 อันดับที่ผมจัดมา หวังว่าเพื่อนๆก็คงกินกันได้ ถ้าผมพูดอะไรผิด หรือข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้อง ผมขออภัยด้วย ในที่นี้ ถ้าเกิดใครมีปัญหาหรือใครสงสัยก็ทักคอมเมนต์หรือ inbox มาหาผมได้ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากติดตามช่อง Studio X90 ของเราไว้ด้วย ณ ที่นี้ พอจบคลิปนี้แล้วครับผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ